สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเที่ยง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง EP 2 เด้อจ้า อันนี้เก็บเห็ด หลังจากปิดคลิปไปเนาะ น้องเอิ้นอัน สาวเวยเอิ้นเห็นเห็ดอีกแล้ว หมู่ใหม่ งามอยู่แม่ อย่าพาวเก็บเด้อเว้ย อย่าพาวเก็บเด้อ เฮ็ดเป็นคลิปสอง อ่ะ เก็บมัน ส่งรูปให้แม่มึง มันไปอยู่เว้ย มีสัญญาณอยู่บ่ EP 2 เก็บเห็ดเด้อจ้า เก็บให้มันม่วน เมือกะเกี่ยวข้าวมัน
เต่าก็อยู่ในถุงยางก็ไปได้เป็นเว้ย ไต่โก้โก้ แล้วก็ตื่นไปจ้า
โอ้ย อยากเหี่ยวเนาะเว้ย มันดินกระแดง
ใช่แล้ว
เก็บ
ในหัวมุมนะหัน พอได้เขาเบิ่งบ่ลอยนะหัน
มุมมันใส่
หันนะเขาเบิ่งเยอะ
ในแจ๋หัวนะ เออ เขาเบิ่ง
เต่าก็ย่านเต่า
เต่าก็ย่านเต่า คนก็ย่านเต่า
เหี่ยวเนาะ เอื้อยนะ ถึงจะเอื้อยเฮ็ดนี่
โอ้ คือมาดอกหน่อยดอกใหญ่แท้เด้
จุ่มจะถ่ายแล้วนี่
อ่ะ เก็บรถ เก็บรถ
เด้อนะ ร้อยห้ากระแตะก็มีเด้อ
เอามันปะจิ้ม
เขาจะได้เต่าปะ
บ่จิ้มบ่ปะ บ่จิ้มบ่
ย่างกงยกกงยก ปานจะปล่อยไว้ให้มันอยู่หนองมันมีน้ำ กระบะกับมันอ่ะ นี่มันยังน้อย
บ่แม่นเต่าโคกบ่นี่
โคกก็ซ้ำ ปล่อย เดี๋ยวไปปล่อยอยู่วัด ตัวจะเป็นกระต่าย
เออ มันออกมากินเนาะ เฮาว่าอันห้อย อันบางห้อยกินน่ะ บ่แม่นห้อยเต่านี่กินเห็ด ปะวะ
โอ้เว้ย มัน
สบายดีจ้า สบายดีตอนบ่ายเด้อเนาะ มาหลังจากที่เฮาอันนะเก็บเห็ดมื้อนั้นแล้ว เฮาก็เมือกินข้าว กินข้าวแล้ว แล้วก็โหลดคลิปแล้ว แล้วมาต่อพี่น้องเนาะ มาโคกใหม่ โคกที่มากับเอื้อยอำมาลามื้อนั้น ที่พาเอื้อยอำมาลามาสองคน และได้เห็ดหลายนะ แต่ตอนนี้เลาะเบิดโคกหนึ่งแล้ว ยังบ่ทันเห็นเห็ด เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ดบด อุ้ย เฒ่ากะเฒ่า บ่ได้กระแด้งได้แม่ นี่ พื้นมันอยากขาวๆ อยู่หน่อยหนึ่ง มีแต่ดอกห้าวอีหยังนี่ เห็ดบด
เสียงมึงเลยอย่างมันกดไปสวบสวบกูเลยโป๊กกูไป โป๊กที่แบบข้ามที่นี่ คือบอกว่าชุดคอน เห็ดปวกเห็ดบดมันสุก
ตัวอยากแก่หน่อยนะ
แก่มันออกมาแล้วมันเหี่ยว
นี่เขาตัดไปเลย ปลายมัน บ่ ปลายคอนี่เขาตัดไป เออ มันหักออกมาจากกกจิกด้วยนี่ มันเหี่ยวแล้วพี่น้องเนี่ยนี่
ดอกงาม บ่ได้จังเหี่ยวนี่เด้ ดอกนี่ก็คืองามนี่ สิเป็นข้าวโพด
นี่นี่ โอ้ย มันก็บ่ได้เฒ่าได้ มันหาเหี่ยว เบิ่งแน่นี่พี่น้อง อ่ะ บ่ได้แล้วจ้า เฮ้อ เหี่ยวอีหลีอะลอ เดี๋ยวนี้ดอกนี่ก็งามอยู่
ดอกงามอยู่ เฮ็ดจั่งใด เห็ดตากแห้งพี่น้อง
พี่น้องก็เสียดายเห็ดนะ นี่ บ่ได้หน่อยเด้นี่ นี่ นี่นะพี่ พี่ เหลือแต่ซากมัน <laughs> พี่น้อง ป้าด พี่ อยู่ใบตองตัวนี้ก็พี่
ดินมันเขียวกูก็เหี่ยว เหี่ยวนะ
เดี๋ยวนี้นะ ไอ้จุ่มนี่ก็ยังเหี่ยวนะ เหี่ยวคือกัน
ป้าด ตัวผู้พี่น้องบ่ได้น้อยๆ นี่ค่ะ ป้าด ตัวผู้ น่ะ จุ่มอยู่หักเหี่ยว
มันแค่ดินกระสุ่มด้วยแม่
แนวมัน มันเหี่ยวลมเด้
แท้ฝนหังกะเซาตกสองมื้อ
เหี่ยว เหี่ยวก็เอาพี่น้องเอ้ย เห็นได้
มาแล้วเฮาไปแช่น้ำมันก็คืนได้
เออ เห็ดตากแห้ง เดี๋ยวว่าเฮาบ่อยากตากเด้ เพิ่นตากให้
ตอนแรกก็บ่ได้เกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องให้บ่าวต้นกับบ่าวบัดถูกเกี่ยว เฒ่าแล้วจุนะ
เหี่ยว มาให้เว้ย ให้เว้ย ทางหลัง
บ่อนมันซุ่มมันก็บ่เหี่ยว
บ้า <laughs> ก็ยุบคือกันนั่นแหละ <laughs> ยี่ห้อเดียวกันเลย เห็ดรุ่นนี้ยี่ห้อเดียวกัน
บ่เบิ่งคักๆ อหลีบ่ได้เห็นเด้พี่น้อง มันคือใบตอง ใบตองแห้ง
เห็ดเดือน 12 เนาะ มันก็แห้วตัวยอดยามแลง
พี่น้องออกในบ่อนเขาจูดไม้ อ๋อ มันบ่ได้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซ้ำแล้วนี่กี่ได้ซ้ำ
เห็ดโบดจ้ะพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้อ่อน แถวคัน แถวอันลักหัวน่ะบ่มีบ่แม่ ฮะ เออ มันก็เป็นกระตุ่มก็มี เห็ดเหี่ยวอีกแล้วพี่น้อง เด้ มาสุดก่อนก็เหี่ยวเด้ อันที่อันเอื้อยอำมาลาพ้ออันหมู่ใหญ่ๆ เหี่ยวๆ น่ะเด้ เหงานั่น แต่สุดนี่กลับมาออกเหงาพี่ แต่เสียดาย
ง่ายเยอะเนี่ย
แท้มันก็ดินซุ่มอยู่
เฮ็ดยามนี้แนวมันเนาะ เอามาละหะมันตายบ่ มันเปื่อยบ่ หะมันเปื่อยก่อนบ่
บ่แล้วมันล่มนี่แหละ มันล่มมันก็กระแดงเข้า
มันจบงาม แล้วเอามาเหี่ยว
พี่น้องให้เอิ้นสาววันกับเอื้อยอำมาลาแน่ สาววันกับเอื้อยอำมาลาบ่ว่างจ้าเนาะ สาวซื่นแชทหาแล้ว เพิ่นไปซอยเจซี มื้ออื่นจะสิไปหาเพิ่นว่า ย้านแต่เห็ดนี่ล่ะเฒ่าก่อน แต่ขนาดมื้อนี้ก็ยังเฒ่าแล้ว
เห็ดเหี่ยวจ้า ตอนแลง
ไม่เหงาเดียวนี่
เออ เหงาเดียวแต่ว่าเบิ่งดูทางหลัง ออกไปลาย
ลามไปทางหน้าผู้ประจักษ์
พูดแต่เก่าก็ผมเก็บไปเลย ผมก็ขอบใหญ่
พี่น้องคือเห็นสามดอกเหี่ยวๆ หมู่มันอยู่ไส โอ้ พี่ ห้าดอก ยังบ่ทันได้พ้นจากใบตองซ้ำ เหี่ยวแล้ว เหี่ยวคือกัน หักหลาย ป๊าด ผู้ข้าง ผู้ บ่แฮงปานใดตัวนี้ น่ะนี่จอมดำๆ น่ะ แถวผู้
โอ้ หมู่บักใหญ่ๆ มันสิเป็นอันนี้บ่ สิเป็นอันนี้สร้างเลยค่ะจ้ะ
เออ มันดึงมันขึ้นมาเด้อ หากไข่อยู่รุ่นนี้
รุ่นนั้นยังงามอยู่ได้
แช่น้ำจักหน่อยมันเกิดนะ มันลมพัดอยู่เบิดมื้อเลยเนาะ ออกมาแล้วก็ลมพัดโลด
เฮ็ดแดด
รุ่นนี้แช่น้ำก็คืนคือเก่า
คืนสั่นแล้วเนาะ เหี่ยว รุ่นแช่น้ำแล้วแบบ แช่น้ำ นี่แหละตาก คือเขาว่านะ ตากเห็ดสด สบาย บักใหญ่ทั้งได้เหี่ยว ตีนก็ยังงามอยู่
มันออกอันบ่อนที่มาเก็บกับอีแม่ตอนแลงสุดวังหันเด้พี่น้อง แต่มาอยู่ทางอันเทิงแต่ก็ติดกันนี่แล้ว บัดนี้มันลามลงมาทางลุ่ม
ต้องเพิ่มค่ะ
เสียดายเด้ ได้แต่เห็ดเหี่ยวหอบแลง มันบ่ขาดซ้ำตีน
เป็นเห็ดเป็นเห็ดเหี่ยว กระโดดแล้วมันเหี่ยว
พี่น้องเอ้ย ยังงามอยู่แม่ตุน
แต่ว่าตีนยังใสอยู่
ยังกรอบอยู่ หักๆ นะก้อยตีน
เหี่ยวล้มสิ
บ่ได้มีผู้ใดฮู้เด้อพี่น้องว่าเห็ดออกนี่ เห็นแต่บ้านอื่นเอาลงเฟซ ก็เลยพากันมาลองเบิ่ง แต่คนแถวบ้านนี่เขาเจ้ายังบ่ทันฮู้ สาวชื่นก็บ่ทันเอาลงเฟซ สาววันบ่ฟ้าวให้เอาลงว่าซั่น <laughs> ย้านคนฮู้ ย้านคนไปแต่เช้ามื้ออื่น เพิ่นสิไปเด้มื้ออื่น
แดดมันดำ
มื้ออื่นจะสิเอาลงให้คนแตกตื่น โอ้ย เฒ่าแฮงทางนี้ บ่ได้ พี่น้อง ป่าหญ้าคือมางามแท้ ดอกหญ้าธรรมชาติ มีตั้งแต่แม่ผึ้ง ป๊าด งามคักขนาด ตาสะออน แต่ได้กลิ่นแบบ คล้ายๆ กลิ่นดอกตีนเป็ดนะแม่ บ่มักเลยกลิ่นนี่ กลิ่นดอกตีนเป็ดมายามใดพออยากเป็นลม ปุ่นท้อง แวบมาฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็ดเฮาตอนแลง จักอีหยัง หืม <laughs> เห็ดตอนแลงได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มันเหี่ยว เห็ดน่ะพ้อสามหมู่ แต่ว่ามันเหี่ยวเอาบ่ได้ ลอยเอ้ย มานี่ดูลูกหละ ไปนั่งอีหยัง เปื้อนไปเลยนะ มานี่ดูเร็วๆ คือมาดำแท้ สบายดีป้าลุงแน่ลูกหละ
สบายดีจ้าป้าลุง
<laughs> เป็นหวัดดังก็ยังบ่แห้งอยู่
ค่ะ เข้าโฮงเฮียนเลยได้กินยา ลุงครูให้กินยา
อ๋อ ไปโฮงเฮียนแล้วนายครูให้กินยา
บ่แม่นนายครู ลุงครู แม่เพิ่นว่านายครูกินยา ลุงครู
จ้า โอเคจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า